ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ลุ้นแชมป์ไหวไหมส่องไลน์อัพแมนยูหลังได้มานูเอล อูกาเต้คาด11นักเตะตัวจริงแมนยูหลังปิดดีลคว้ามานูเอล อูกาเต้มิดฟิลด์ตัวรับเปแอสเชได้แล้ว และคงเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของเอริกเทนฮากในซัมเมอร์นี้ ฟาบริโซ โรมาโนนักข่าวคนดังชาวอิตาเลียนยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงคว้าตัวมานูเอล อูกาเต้กองกลางทีมชาติอุรุกวัยของปารีสแซงต์แชร์กแมงมาเข้าถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มิดฟิลด์วัย 23 ปีจะมีค่าตัวอยู่ที่ 50 ล้านยูโรบวกโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก 10 ล้านยูโร อูกาเต้จะเป็นนักเตะรายที่ 5 ที่ปีศาจแดงดึงมาเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ ต่อจากเลนี่โยโร โจชัวเซิร์กซี่ นุแซมมาซาอุยและมัตไทเดลิก อูกาเต้จะเป็นจิ๊กซอว์ที่ลงตัวของเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์ในการทำศึกฤดูกาล 2024-2025 โดยหน้าตา 11 ตัวจริงคงมีดังนี้ ผู้รักษาประตูอองเดโอนาน่า อองเดโอนาน่าในทวารทีมชาติแคเมรูนจะได้ลงเฝ้าเสาเป็นมือหนึ่งของทีมอย่างแน่นอน กองหลังนุแซมาซาอุย มัตไทเดลิก ลิสโดมาติเนส ลุกชอ นุแซมาซาอุยและดิโก้ดาโลจะต้องแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงแบ็คขวา ส่วนแบ็คซ้ายถ้าลุกชอหายเจ็บกลับมาก็จะได้ทำหน้าที่ ขณะที่เซนเตอร์แบ็กมีลิสโดมาติเนสเป็นตัวหลัก โดยน่าจะได้ยืนคู่กับมัตไทเดลิก หลังเลนี่โยโรพักยาว ส่วนแฮร์รี่แม็กควายเป็นสำรองที่พร้อมสอดแทรกลงสนาม มิดฟิลด์คู่กลางคอบบี้ไมนูมาเนลอูกาเต้เจ้าหนูคอบบี้ไมนูจะเป็นตัวหลักในแดนกลางของแมนยูหลังแจ้งเกิดเต็มตัวเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยน่าจะได้ยืนคู่กับมาเนลอูกาเต้หลังกาซิมิโร่โรยราไปเยอะ 3 แนวรุกอาเลฮันโดกานาโช บรูโน่แฟร์นัน มาคัตแรดฟอร์ด อาเลฮันโดกานาโชจะทำหน้าที่ทางฝั่งขวา ขณะที่บรูโน่แฟร์นันทำหน้าที่ปั้นเกมตรงกลาง ส่วนมาคัตแรดฟอร์ดคอยลากเลื้อยฝั่งซ้าย แต่หากยังฟอร์มแย่เหมือน 2 นัดแรกก็มีสิทธิ์โดนอามัดเดียโลแย่งตำแหน่งโดยเล่นด้านขวา แล้วโยกกานาโชมาเล่นฝั่งซ้าย กองหน้าตัวเป้าราสมุสฮอยลุน ราสมุสฮอยลุนจะได้ยืนตัวจริงในตำแหน่งหน้าเป้าหากหายเจ็บกลับมา โดยช่วงนี้น่าจะเป็นโอกาสของโจชัวเซิร์กซี่ หลังดันบรูโน่ขึ้นมาเล่นสูงแล้วผลงานไม่ค่อยดี เคยเป็นกัปตันทีมแม้ยังเด็ก เรื่องน่ารู้ของมาเนลอูกาเต้ ตอนนี้จะเหลือแค่การเปิดตัวแล้วสำหรับมาเนลอูกาเต้กองกลางชาวอุรุกวัยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากสื่อทุกเจ้าต่างก็รายงานตรงกันว่าเขาเดินทางไปยังประเทศอังกฤษเพื่อดำเนินขั้นตอนต่างๆ ก่อนที่ดีลจะจบลงแบบเป็นทางการ ก่อนหน้านี้อูกาเต้แทบจะไม่เป็นที่รู้จักมากนัก เพราะเจ้าตัวเพิ่งมีอายุแค่ 23 ปี และเริ่มมาค้าแข้งในทวีปยุโรปเมื่อตอนปี 2021 เอง ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงเกร็ดบางอย่างเกี่ยวกับเจ้าตัวสักหน่อย ครอบครัวคลั่งฟุตบอล อูกาเต้ก็เหมือนหลายครอบครัวในอเมริกาใต้ที่ชื่นชอบกีฬาฟุตบอลมากๆ จนแทบจะเรียกได้ว่ามีฟุตบอลอยู่ในสายเลือด แถมที่จริงคุณพ่อของเขาก็เคยเล่นให้ทีมระดับสมัครเล่นด้วย ซึ่งนั่นก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้อูกาเต้อยากเป็นนักเตะมากขึ้นไปอีก พัฒนาการเร็ว อูกาเต้เริ่มฝึกฝีเท้ากับซิตี้พาร์คสโมสรเล็กๆในย่านท้องถิ่น ก่อนที่จะไปเข้าตาเฟนิกซ์สโมสรระดับอาชีพในอุรุกวัย จนทำให้เฟนิกซ์ดึงเข้ามาอะคาเดมี่ของทีม อูกาเต้สามารถพัฒนาฝีเท้าได้อย่างรวดเร็วจนทำให้เขาถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในตอนที่มีอายุเพียง 15 ปีเท่านั้น และพอถึงวันที่ 4 ธันวาคมปี 2016 เขาก็ได้ประเดิมสนามกับทีมชุดใหญ่ในเกมที่เฟนิกซ์เจอกับดานูบิโอ โดยตอนนั้นเขามีอายุแค่ 15 ปีกับ 233 วัน ทำให้อูกาเต้เป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดในศตวรรษที่ 21 ที่ได้เล่นเกมระดับอาชีพในอุรุกวัย ผู้นำวัยเด็กในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ปี 2019 อูกาเต้ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมของเฟนิกซ์เป็นครั้งแรก ทั้งที่ตอนนั้นเขามีอายุแค่ 18 ปีเท่านั้น ทำให้เขาถือเป็นหนึ่งในกัปตันทีมที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร และหลังจากนั้นเขาก็ยังได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมอีกบางนัดด้วย ผลงานเด่น ในฤดูกาล 2022-2023 อูกาเต้ได้ลงเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนทีมในโปรตุเกส และถึงแม้ต้นสังกัดของเขาจะเป็นเพียงที่ 3 ในกลุ่มดี จนทำให้ต้องหล่นไปเล่นในยูฟ่ายูโรปาลีก แต่ว่าอูกาเต้ก็เป็นคนที่มีจังหวะเข้าสกัดกับการตัดบอลรวมกันมากที่สุดประจำรอบแบ่งกลุ่มของแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นนั้น ด้วยจำนวนรวม 34 หน ขณะที่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงในฤดูกาลที่แล้วนั้นอูกาเต้ก็เป็นนักเตะคนเดียวของลีกเอิงที่มีจังหวะพยายามเข้าสกัดเฉลี่ยเกิน 4 ครั้งต่อ 90 นาที โดยในขณะเดียวกันเขาก็เป็นคนที่สกัดโดนบอลสูงที่สุดประจำลีกเช่นกัน เพราะทำได้ 2.7 ครั้งต่อ 90 นาที นอกจากนี้อูกาเต้ก็เป็นนักเตะที่แย่งบอลมาครองได้เฉลี่ยมากเป็นอันดับ 3 ของลีกเอิงประจำฤดูกาลที่แล้วด้วย หากนับเฉพาะคนที่ลงเล่นอย่างน้อย 900 นาที จากการทำได้เฉลี่ย 8.4 ครั้งต่อ 90 นาที สื่อเลี่ยนเชื่อยูเว่คว้าซานโชต้องกล่อมผีรับ 2 เงื่อนไข ลากาเซตาเดโลสปอร์ตสื่อจากอิตาลีรายงานว่า โอกาสในการคว้าตัวเจดอนซานโชไปร่วมทีมของยูเวนตุสนั้น จะมีสูงมากขึ้นหากพวกเขาสามารถโน้มน้าวให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับเงื่อนไข 2 ประการคือสัญญาในรูปแบบยืมตัว และช่วยจ่ายค่าเหนื่อย ยูเวนตุสยังคงพิจารณาที่คว้าตัวเจดอนซานโชจากยูไนเต็ดมาร่วมทีม โดยยักษ์ใหญ่แห่งศึกเซเรียอาตกเป็นข่าวสนใจที่จะเซ็นสัญญากับซานโชในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา และดูเหมือนว่าความสนใจดังกล่าวอาจเพิ่มมากขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ตามรายงานจากลากาเซตาเดโลสปอร์ตสื่อจากอิตาลีระบุว่ายูเวนตุสจะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไข 2 ข้อหากพวกเขาต้องการเซ็นสัญญากับซานโช โดยรายงานระบุว่ายูเวนตุสจะต้องโน้มน้าวให้ยูไนเต็ดยอมให้ซานโชย้ายมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวไปจนจบฤดูกาล รายงานยังระบุด้วยว่ายูเวนตุสจะต้องให้แมนยูไนเต็ดช่วยจ่ายค่าเหนื่อยส่วนใหญ่ของซานโชเพื่อให้ข้อตกลงมีโอกาสเป็นจริงได้ หากเป็นไปตามเงื่อนไขข้างต้นบทความดังกล่าวก็อ้างว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ซานโชจะได้ย้ายไปวาดลวดลายอย่างตูริน สื่อกระทิงปูดผีลุยคว้ากูเตียเรสเติมแบ็กซ้ายปิดตลาด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการคว้าตัวมิเกลกูเตียเรสฟูลแบ็กจากกิโรนาไปร่วมทีม ก่อนตลาดซื้อขายจะปิดตัวลงตามการรายงานของสื่อสเปน ตำแหน่งแบ็กซ้ายของแมนยูไนเต็ดแทบจะกลายเป็นตำแหน่งต้องสาปไปแล้ว จนถึงขั้นที่ว่าแฟนบอลปีศาจแดงหลายๆคนอาจจำภาพไม่ได้แล้วว่า พวกเขามีแบ็กซ้ายธรรมชาติลงเล่นให้กับทีมครั้งสุดท้ายตอนไหน ลุคชอที่ตกอยู่ในลูปของปัญหาอาการบาดเจ็บและไม่สามารถยืนระยะให้กับทีมได้ ในขณะที่ไทเลอร์มาเลเซียก็ยังคงไม่สามารถระบุวันกลับมาลงสนามให้กับทีมได้เช่นกัน โดยในตอนนี้พวกเขาจำเป็นต้องใช้งานเดียโก้ดาโลเป็นการชั่วคราวกับบทบาทดังกล่าว ตามรายงานของฟิจเคสสื่อจากสเปนระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการคว้าตัวมิเกลกูเตียเรสฟูลแบ็กจากกิโรนาไปร่วมทีมอีกราย ก่อนที่ตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์จะปิดตัวลง ปีศาจแดงไม่ใช่สโมสรเดียวเท่านั้นที่สนใจนักเตะเหรียญทองโอลิมปิกวัย 23 ปีรายนี้ ลิเวอร์พูล อาร์เซนอล เชลซี และโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ต่างก็ให้ความสนใจนักเตะเจ้าของ 7 แอสซิสต์ในลาลิก้าของสเปนเมื่อฤดูกาลที่แล้วรายนี้ด้วยเช่นกัน แลกเลยดินี่ชี้ปีกแมนยูตอนนี้เทียบสเตอร์ลิงไม่ได้สักคนทรอยดินี่กองหน้าไร้สกัดที่เคยเล่นในระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้วนั้น กล่าวว่าตอนนี้ราฮีมสเตอร์ลิงเก่งกว่าปีกทุกคนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยซ้ำสเตอร์ลิงกลายเป็นส่วนเกินของเชลซีจนทำให้เขามีข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างหนัก ซึ่งช่วงไม่กี่วันมานี้มันก็มีกระแสข่าวลืออย่างหนาหูว่าสเตอร์ลิงอาจจะถูกใช้ในดีลแลกตัวกับเจดอนซานโชของแมนยูไนเต็ด ทางนี้ล่าสุดดีนี่ไปร่วมรายการของสกายสปอร์ตและถูกถามว่าดีลของสเตอร์ลิงจะถือเป็นดีลที่ดีสำหรับแมนยูไนเต็ดหรือไม่ ซึ่งเขาก็ตอบว่าตอนนี้เขาเก่งกว่าทุกคนที่แมนยูไนเต็ดมีอยู่ในทีมในตอนนี้ ดังนั้นก็ต้องบอกว่าใช่ ตอนนี้เขาทำได้ดีกว่าฟอร์มในปัจจุบันของมาคัสเขาอาจจะรับบทเป็นรุ่นพี่ที่ดีให้กับกานาโชและอามัดที่ทำประตูได้เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ด้วย คนเหล่านั้นอาจจะมองราฮีมเป็นแบบอย่าง ดูว่าเขาเคยได้แชมป์อะไรบ้างกับซิตี้ ดูว่าเขาเคยทำอะไรได้กับที่ลิเวอร์พูล ดูว่าเขาเคยเล่นได้แบบไหนในระดับทีมชาติ จนคิดว่าฉันอาจจะเรียนรู้จากเรื่องนั้นได้ ผมคิดว่าแฟนบอลยูไนเต็ดอาจจะมองว่านี่เป็นการเสริมทัพที่จะทำให้ทีมเล่นได้ดีขึ้น เพราะผมคิดว่าเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะยูไนเต็ดเล่นได้ในระดับที่โอเค ผมคิดว่าพวกเขายังขาดจุดสำคัญอีก1หรือ2จุด ถ้าพวกเขามีลุคชอลงเล่นเป็นแบ็กซ้ายแล้วก็มันก็จะทำให้จังหวะการเล่นต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง จากนั้นพวกเขาก็ต้องการกองหน้าสักคน ซึ่งนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมงงมากๆ ที่พวกเขาไม่ดึงไอแวนโทนี่มาร่วมทีม ส่วนตัวแล้วผมมองว่านั่นจะแก้ปัญหาให้พวกเขาได้อย่างรวดเร็วเหมือนตอนที่ได้ฟานเพอร์ซี่เลย แค่ส่งเขาลงไปเล่น มันก็จะได้ผลแล้ว ผมคิดด้วยว่าพวกเขาต้องการปีกสักคน ผมไม่คิดว่าตอนนั้นมาคัสเล่นได้ดีเท่าไหร่ ส่วนคนอื่นอย่างอันโตนี่ก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย ผมไม่ได้ตั้งใจจะดูถูกเขานะ แต่พวกเขาไม่ได้เล่นด้วยฟอร์มตามแบบที่ควรจะทำได้กับการเล่นให้ทีมอย่างแมนยูไนเต็ด ของขวัญอำลาแฟนบอลแมนยูมอบสร้อยข้อมือให้แม็กโทมินีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนหนึ่งทำสร้อยข้อมือให้สกอตแม็กโทมินีกองกลางชาวสกอตเพื่อเป็นของขวัญอำลาให้กับเจ้าตัวแม็กโทมินีกำลังจะย้ายจากแมนยูไปอยู่กับนาโปลีโดยดาวเตะวัย 27 ปีถือเป็นขวัญใจของเรดอาร์มี่บางคนหลังจากเป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของสโมสรโดยตรงก่อนจะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้ในปี 2017 และเล่นได้โดดเด่นในบางนัดรวมถึงเคยทำประตูสำคัญสำคัญได้ กุนซือเดนมาร์กเตือนเอริกเซนเตรียมหลุดทีมชาติหากสำรองแมนยูต่อเนื่อง ลาร์ส นุตเซนกุนซือชั่วคราวของทีมชาติเดนมาร์กส่งสารไปถึงคริสเตียนเอริกเซนกองกลางจอมเก่าว่าเขาต้องหาโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่องเพื่อการมีชื่อในทีมชาติหลังจากที่ตกเป็นตัวสำรองที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน 2 เกมแรกของศึกพรีเมียร์ลีกคริสเตียนเป็นนักเตะที่ยังคงมีศักยภาพในตัวอย่างมากมายซึ่งเราได้เห็นสิ่งนี้ในศึกฟุตบอลยูโร 2024 ที่ผ่านมาด้วยแต่ชัดเจนว่าสถานการณ์ปัจจุบันของเขาดูจะไม่ค่อยแน่นอนนักผมหวังว่าคริสเตียนจะได้ลงเล่นฟุตบอลอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือทีมอื่นเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริงคือเขาต้องลงเล่นให้มากกว่านี้โค้ชทีมชาติเดนมาร์กกล่าว เอริกเซนย้ายมายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแบบไม่มีค่าตัวเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2022 โดยซีซั่นที่แล้วเจ้าตัวลงเล่นให้กับทีมไปในทุกรายการ 28 นัดทำได้ 1 ประตูกับ 3 แอสซิสต์ในขณะที่ซีซั่นนี้ยังไม่ได้ลงเล่นเลยแม้แต่นาทีเดียว หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ